เอาละขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผม Star Zea Channal และวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Monster Hunter Freedom Unite กันเป็น part ที่ 9 แล้วนั่นเองนะครับนะก็9 10อะก็จะมาดังกันเพราะว่าผมค่อนข้างจะหายไปนานนะ ก็ถามว่าผมหายไปไหนมาก็ติดเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็น ช่วงนี้ท่านผู้ชมก็เปิดเทอมแล้วเนาะผมก็เช่นกันนะทำให้เวลาว่างค่อนข้างจะไม่มี ก็วันนี้แหละค่อนข้างจะว่างเลยเพราะว่ามันหยุดต่อกัน4วันการบ้านก็แค่ 2-3 หน้าเองเข้าไปทำกันได้ ใช่ครับผมหยุดประมาณ4วันหยุดวันอะไรสักอย่างที่เป็นภาษาอังกฤษผมอ่านแค่คำหลังออกคือ holiday แล้วก็หยุดวันแม่ใหม่นะครับซึ่งผมขอว่าเขาบอกเลยว่าค่อนข้างดีนะที่หยุด4วันแบบเนี้ยไปครับ วันนี้ก็ยังผมบอกไปนะก็เลยได้ลงคลิปกันก็น่าจะได้กลับมาลงคลิปกันค่อนข้างบ่อยเลยเนาะก็ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยได้ลงคลิปในช่วงนี้ก็เพราะว่าไอ้เปิดเทอมใช่ไหมผมก็ได้พูดไปแล้วว่าเปิดเทอม ซึ่งผมอะต้องไปโรงเรียนผมก็อยู่ค่อนข้างไกลโรงเรียนผมอยู่ประมาณทางจากบ้านผมนะ ประมาณ30เมตรหรือเท่าไหร่เนี่ย30ไม่ใช่30เมตรแต่30กิโลประมาณ30กิโลใช่ เนี่ยขอหากินแป๊บนึง <laughs> อ่ะอันนี้กัน ซึ่งเนื่องจากโรงเรียนผมอยู่ไกลใช่ไหมมันเลยต้องไอเนี่ยไปตั้งแต่เช้าผมก็ต้องตื่นประมาณตี 5เว้ย แล้วก็ขับไปถึงโรงเรียนก็ ประมาณ7 โมงแหละเพราะรถโรงเรียนผมก็มารับประมาณ6 โมงครึ่งเว้ย6 โมงกว่าๆเว้ยผมก็ต้องตื่นมารอไว้ ใช่ แล้วก็อะไรผมจะพูดอะไรต่อนะผมก็เรียนเนาะเรียนถึงบ่าย 3ถึง4 โมงแหละ ประมาณเลิกประมาณบ่าย 3 4 โมงแต่ว่ารถเนี่ยก็จะมาประมาณ4 โมงครึ่งเว้ยก็ค่อนข้างช้าเลยนะ ใช่ รถมาช้าจัดเลยอ่ะไม่รู้ทำไมมาช้าขนาดนี้ มาเร็วกว่านี้ไม่ได้กันนะไม่รู้เหมือนกัน มาเร็วกว่านี้นิดนึงก็ได้มั้งมาแบบโคตรช้า นึกว่าคานมา ซึ่งมันทำให้กว่าผมจะมาถึงบ้านนะก็ประมาณ6 โมงถึงทุ่มหนึ่งเลยทีเดียวนะ <laughs> บางทีก็ทุ่มหนึ่งเอ้ยไม่ถึงหรอกไม่ถึงทุ่มหนึ่งไม่ถึงโอ้ลิ้นพันไม่ถึงทุ่มหนึ่งหรอกก็ประมาณ 6 โมงถึง5 โมงเย็นประมาณนั้นแหละแล้วก็กว่าได้ลงคลิปบางทีก็ไม่ว่างลงคลิปก็ต้องเคลียร์งานอะไรด้วยใช่ มาครับวันนี้ยังไงผมก็ว่างแล้วผมมาหาอะไรสู้ดีกว่า <coughs> ตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ย ไอ้ปูนี่ผมน่ายังไม่เคยสู้ใช่ไหมอันนี้เป็นโอ้โห มันคงไม่ใช่ตัวนั้นใช่ไหม <laughs> ผมไม่อยากสู้มากเลยนะ ผมมีความทรงจำไม่อยากตัวนั้นอยู่เดี๋ยวขอดูชื่อมันใช่ปะวะ ขอดูชื่อแป๊บหนึ่ง แกดุมไกดุมเป็นสิพายบลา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  กินดูโอ้โหดูว่าไม่นานผมได้เจอตัวโหดเลยนะฮะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้สู้เร็วนี้หรอกเพราะผมอาจจะไปเล่น ผมอะช่วงเนี้ยผมไม่ได้ทำคลิปเพราะอะไร ผมติด Double Cross เกมมันแบบมันสมบูรณ์แบบอะเข้าใจไหมว่ามันสมบูรณ์แบบมากสำหรับผมที่เล่นแค่ Freedom Unite Freedom Portable Third ผมไปเล่น Double Cross ปุ๊บเหมือนผม มันเปลี่ยนไปมากมันแบบโอ้โห มันเกมเดียวกันจริงเหรอคือผมอะไม่เคยลองเล่น Double Cross เลยเพราะผมเคยโหลด C Ultimate มาเล่นแล้วมันเล่นไม่ได้ลองใส่ชีสใส่โค้ดอะไรมันเล่นไม่ได้เว้ยเพราะ คนที่เล่นภาค4 Ultimate ในมือถือให้รู้ภาค4 Ultimate แม่งแหลกชิบหาย <laughs> ส่วนภาค Double Cross นี่ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะ ใช่ ก็ แล้วก็ผมได้ไปเล่น3 Ultimate ด้วยที่มันว่ายน้ำผมบอกว่าอย่าไปหาเล่นนะครับนะ ระบบว่ายน้ำโคตรแย่ดีเลยครับเอาออกไปเล่นถ้าถามว่าเล่นใต้น้ำสนุกไหมสนุกแต่มันลำบากเว้ยใช่ <coughs> มา วันนี้เราไปสู้กับตัวอะไรกันเลย ไอ้บูเอียนคัตคุนี่ผมน่าจะไม่ได้สู้นะมันคือเอียนคัตคุเหมือนกันแหละไอ้ของกาลาน่ายังมันสู้ ไอ้แรปเตอร์พิษเนี่ยได้สู้อยู่นี่เอียนคัตคุแต่ว่าเป็นคนละแผนที่เฉยๆบลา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 ก็แล้วแต่จะว่าไป โอเค แล้วเรามาสู้ไปตัวนี้กันเลยนะครับนะ ด้วยโมย เอาเป็นว่าผมจะเรียกว่าไอ้ปู กะโหลกกันปูกะโหลกใช่ ปั๊บ เราไปสู้กับไอ้ปูกะโหลกกันในเขาดูซิผมเตรียมอะไรไปบ้าง ผมเอามาทำไมของกาลาลาเพลเนี่ย ผมไม่น่าจะได้ไปฟาร์มของมานะเพราะจำได้ว่าของมีแต่ของกากๆอะไรไม่รู้อะไรเนี่ย อ๋อผมลืมไปว่าผมไปทำ quest นอกในบ้านไว้เว้ยคือผมว่าใช่ไหมเพื่อนผมมันบอกว่าไอ้ quest ในบ้านของ Monster Hunter ภาคเนี้ยโคตรยากผมเลยลองไปเล่นมาดูผมบอกเลยว่ายากจริงบอสมันตบทีเดียวผมเกือบตายเอง <laughs> โดนตบทีเดียวนี่แบบนอนกากเลือดอ่ะ โคตรโหดโคตรอันตรายบอกตรง บอสภาคนี้ไปดูถูกมานะมันโหดจริงๆผมเก็บอะไรไปวะเมื่อกี้ผม ช่างมัน <laughs> โอเคไปผมก็ได้เล่นดาบนี้เหมือนเดิมเลย <coughs> ขอคอกอัพดูหน่อยแล้วกัน เกาะนั่นไม่น่ามีเกาะใหม่ดีเนาะอันนี้มันเกาะคอสเพย์ไม่ดีอยู่แล้ว ใช่ผมไปเล่น quest นอกบ้านไม่มามันเลยปลดล็อกเกาะอะไรต่างๆมาอันนี้ก็น่าเป็นเกาะปู มาเป็นนักรักบี้เลยปูตัวต่อไปที่เราจะไล่แหละ พลังป้องกันก็พอๆกันผมเลยไม่ขาบนี่แหละ อันนี้ก็เคสุ ผมป้องกันต่ำกว่าเฉยเลย อันนี้ของกาลาล่า คองกาลาล่าอ๋อเราอัพนี่หว่าพลังป้องกันเลยขนาดนี้นี่คือคองกายเฉย ไอ้ลูกน้องมันอะ ไม่ใช่ดิไอ้นี่ตัวปลาไอ้นี่คองกาลาล่า อันนี้เคสุ มันมีสองอันนะเคสุเนี่ยเคสุสีแดงกับเคสุสีขาว ไม่ได้หมายถึงบอสนะหมายถึงสีเกาะเนี่ย ไปซื้อเฮิร์บไปด้วยกัน มีอะไรผมซื้ออีกไหม ผมว่านะผมเล่นภาคนี้เอ้ยผมสู้ภาคนี้10ตัวผมก็ได้จะไปเล่นภาคอื่นแล้วแหละ ผมอยากเล่น Double Cross ใจจะขาดแล้วเพราะมันโคตรสนุกผมจะให้ท่านผู้ชมเห็นเลยผมจะเริ่มเล่นใหม่ให้ท่านผู้ชมดูเลยแล้วกันนะถึงแม้ว่าผมจะเล่นไปถึงระดับหนึ่งแล้วเพราะว่า ไอ้รหัสหลักของ Double Cross ที่ผมเล่นกับเพื่อนผมอ่ะมันน่าจะอยู่ประมาณ HR เท่าไหร่วะ HR 12มั้งมีเกาะเราชลานด้วยผมบอกเลยโคตรเท่ไม่เกาะไม่เท่แต่บอสเท่ใช่ไหม <laughs> แล้วก็ขออภัยนิดนึงครับถ้าคลิปนี้ผมเผลอหลุดคำหยาบไปนะก็ ผู้ปกครองที่กำลังนั่งดูเด็กดูคลิปอะไรปัญญาอ่อนก็ไม่รู้ ผมขออภัยอย่างยิ่งนะที่ผมเผลอพูดคำหยาบไปนะครับนะโอเค ไปครับ แต่ผมว่าไม่น่ามีผู้ปกครองมานั่งดูอะไรกับเด็กอย่างนี้หรอกเพราะมันปัญญาอ่อนเกินผมเชื่อ <laughs> แต่ผมยังทำไม่ใช่ผมก็ทำครับปัญญาอ่อนดี Sonic Bomb ครับโอ้โหเก็บของโคตรช้าเลย เก็บมาเก็บมาอย่างเร็วเก็บมาอย่างเร็ว โอเคไปกินเนื้อยำยำยำเฮ้ยทำไมกินเดียวมันเต็มหลอดเลยวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ Cool Drink โอ้โหผมมีแค่2ขวดเองวะผมไม่ได้เตรียมมาวะ ผมเตรียม hot drink มาผมลืมไปเยี่ยมไปเลย งั้นผมคงต้องรีบปราบบอสภายในเวลาประมาณ10 นาที มั้งไม่รู้เหมือนกัน ไอ้บอสตัวนี้ครับถ้าจะไม่ผิดมันอยู่โซน10หรือโซน9เนี่ยแหละถ้าไม่ผิดนะ เอ๊ะหรือว่าโซน7วะไม่รู้เหมือนกัน <coughs> ซึ่งถ้าท่านผู้ชมเห็นผมกด L ในจังหวะแปลกๆก็ไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่าผมติดมาจากภาค Double Cross เพราะว่าไอ้ภาค Double Cross เนี่ยมันจะมี2จอใช่ไหมเพราะว่ามันอยู่ในเครื่องเกม 3DS ในเวลาเรากด ไอ้นั่นอ่ะแล้วกดไอ้นั่นแล้วก็ กด L เวลากดที่ตัวบอสแล้วก็กด L เว้ยมันจะเป็นการเล็งบอสเว้ยมันจะเป็นการเล็งบอสให้เองเลยไม่ต้องไปเสียเวลาหันจอลำบากเฉยๆก็เป็นระบบที่ดีนะ แล้วก็ในภาคนี้มันไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าผมกด L มี2จุดประสงค์ก็คือกดผิดแล้วก็จะกดค้างเพื่อที่จะเปลี่ยนไอเทมใช่ เพราะไอ้ภาคนี้มันปรับปุ่ม touch screen ได้เว้ยทำให้มันเล่นค่อนข้างง่ายขึ้นมานิดนึงใช่ ภาคใน PSP มันปรับปุ่มเป็น touch screen ได้เนี่ยอย่างเงี้ยเลยท่านผู้ชมมันจะไม่เห็นผม touch screen แต่ว่าตอนนี้ผมกำลัง touch screen อยู่ ผมลืมไปมันไม่ใช่ภาคไอ้นั่น <laughs> โดนผึ้งต่อยไม่ใช่ต่อยมันบินชนเลย เอาลืม ไม่ใช่ Double Cross เว้ย เฮ้ยอย่ากวนดิปีนก็โคตรช้าเลยอะไรวะ เฮ้ยพึ่งอะไรวะเนี่ยพึ่งอย่างโหดเลย ผมไปพี่โอ้โหโหดไปไหนวะ ต่อยเอาต่อยเอาเลยไม่ไปทีวะโคตรกวน อ่ะกินไป power seed กับไอเนี่ยแล้วก็ herb ไปโอเค ตืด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 ไปนี่ครับตอนนี้จะเจอบอสแล้วแหละ เอ้าไม่ใช่ไง แล้วบอสมันไปอยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้ยนี่เลิกต่อยสักทีเถอะ <coughs> นี่ผมรับ quest ถูกตัวป่าวะ นี่มันปรากฏตัวมาแล้วบอสที่ค่อนข้างจะเก่งเลยนะครับนะนั่นก็คือโอ้โห <laughs> ผมยังไม่ทันรู้ตัวเลยว่ามันจะทำอะไรเมื่อกี้โอ้โหใจเย็นก่อนนะพี่ชายพี่เล่นเปิดมาตีเอาตีเอาเลยไม่ไกลผมหายใจเลยเหรอ เอาแล้วผมเอา เอื้อโดนกระแทก โอ้ยกระแทกอะไรรวงวะ ไม่ตกหลุมวะหลุมอยู่ด้านหน้าแล้วเชียว อ๋อผม ไม่ถนัดปุ่มเยี่ยมไปเลยแป๊บนึงนะเขาปรับปุ่มก่อน อ่ะคราวนี้ก็นายถนัดขึ้นมาเล่นนิดนึง ผมว่าผมไม่ควรเอาไอเนี่ย มาสู้กับตัวนี้เพราะผมจะกระโดดนั่นไงโดนกระแทกรัวๆเอ้ยจะสู้ไงวะเนี่ย ระบบควบคุมอย่างแย่เลย แล้วแท็บผมตั้งไม่เห็นติดเลยมันแท็บอันนี้ใช้ไม่ได้แล้วก็แท็บอีกอันหนึ่งคือมันต้องมีฝนตกเลยถึงจะใช้ได้ เอ้ยผมเราไปชินระบบควบคุมของภาคให้นั่นมาแล้วอะ น่ามันไม่ตกแท็บเห็นไหม เอ้ยกด R ไม่ติดเลยอะไรวะเนี่ยกันไม่ค่อยติดเท่าไหร่ไม่รู้เป็นไร มันจะพ่นน้ำครับภาคนี้พ่นน้ำสู้ง่ายนิดนึง ถ้าเทียบกับ Diamond Cross แล้วพ่นน้ำสู้ยากกว่าเยอะเลย มาผมยืนแรกเลยมา ผมยืนแรกเลยมา โอ้โห อะไรวะเลือดลดโคตรไว <laughs> เอาติดมึน เยี่ยมไปเลย เราต้องสะบัดจอยเลยวะให้มันหายมึนสวยละ มันจะสุ่มพุ่งขึ้นมาแทงนะครับช็อตแบบนี้ ผมต้องรีบวิ่งหนีใช่ <laughs> ต้องถอยกันไม่งั้นโดนแทงตายเนี่ยเอ้ยทำไมสู้ยากจังวะ double cross ตี 3-4 ทีก็ โอ้โห ไอ้ภาคนี้มันยากจริงๆด้วย แล้วตอนไหนพี่ติดชากันครับ นี่ไง ชาร์จ3 stack ไม่ให้ผมได้ตีแรงๆ อะไรวะเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ย ผมบอกแล้วระบบการควบคุมมันแย่จริง ไม่นะลงไม่ทันโอ้โหมันแรงขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้ผมมึนตลอดเลยโดนท่าเนี้ย เราต้องสะบัดจอยเลยเลยว่ะ มันต้องหมุนจอยสติ๊กรัวโอ้โหพ่นน้ำมึงอย่าง <laughs> พ่นน้ำอย่างสั้นเลย <laughs> ไอ้ภาคไอ้เนี่ยมันพ่นน้ำโคตรโคตรไกลนะภาคมันคอสอะ เอา จิบปุงไงโอ้โห โคตรแรง บอกแล้วไอ้นี่มันแทงแรง เดินมาที่ไหม มันปล่อยดาบเองแล้วเนี่ย ไม่โดนเยี่ยมไปเลย โอ้ยทำไมดาบยีนสะบัดไปทางนั้นวะ มึงปา sonic bomb เป้าช็อตแบบนี้เอาไม่ใช่มุดหนี <laughs> มันมุดหนีผมนึกว่ามันจะมุดมาแทงอีกอะ <coughs> เมื่อผมไม่ได้ปาเพนบอมใส่ดิเยี่ยมไปเลย เพนบอล32กันไป อย่างนี้แหละ ยังไงมันอยู่นู่น อยู่กับไอ้พวกแรปเต๋อ <laughs> เพนบอลไปกินแล้วก็เอาดาบไป สับโอ้โหไม่โดนเยี่ยมไปเลย อะไรของมันวะ บอสเป็นไร บอสเป็นไรเนี่ย ไม่เป็นไรของมันวะ โอ้โหกาก นี่นะเมื่อกี้ผมรู้ว่ามันจะพ่นน้ำผมโดนแน่ๆแรงเลยด้วย ตีตรงนี้มันครับถ้าเราตีตรงนี้มันแตกได้คือมันจะโดนค่อนข้างแรงเลยนะไอ้หลังมันจะโดนแรงเลยเพราะหลังตอนนี้มันยังเป็นกระดูกอยู่เว้ยมันจะแข็ง ลองทุบให้มันแตกมันจะโดนแรง อันนี้มันกาดอยู่ครับก็เลยฟันไม่เข้า เนี่ย ใช่มันกาดอยู่เลยฟันด้านหน้าไม่เข้าแต่เราฟันด้านหลังเข้า <laughs> โอ้โหพี่ไม่ให้ไกลผมลูกเลยเหรอ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหไอ้นี่กระโดดซ้ำอีกเยี่ยมไปเลย เฮ้ยเฮ้ยพี่เจนก่อน หิวเลือดโอ้โหเลือดเราเพิ่มอย่างช้าเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยใจเย็น มาเล่นแบบเดินมาแล้วต่อยต่อยอย่างเดียวเลยอะไรวะ <laughs> หลบไปดิจิตอล โอ้ยแล้วหมุนกล้องโคตรแย่ ไม่ต้องแปลกใจครับถ้าผมเล่นกากกว่าเดิมก็คือผมไปเล่นภาคไอ้นั่น Double Cross มาแล้วระบบควบคุมมันค่อนข้างจะไม่เหมือนกันเลย อ่ะ <laughs> โดนเรือเฮ้ยพี่ใจเย็นก่อนพี่ตีเร็วไปไหนเนี่ย <laughs> เล่นเตียวเตียวเลยอ่ะ ไงสับเงียบมันติดช้าสับตีฟรีครับตอนนี้ แล้วตีรัวครับ ตีรัวเลยครับ ติดชาเหรอดาบเรามีธาตุชานะครับทำไมมันจะติดชาได้ มันก็สับรัวๆเลยสับรัวๆเลย สับรัวๆเลย จังหวะมันยินแล้วก็สับเหมือนเดิม สับไป ผมมองอะไรไม่เห็นเกิดอะไรขึ้น <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โหมันตบซะเลือดหาย ไปแล้วโอ้โหมันโดดขึ้นตอนชาร์จตลอดเลยเลยวะ ไอเวนี่แล้วแมวก็มีประโยชน์เลยภาคนี้ เป็นแมวที่ภาคไม่เป็นแมวที่มีประโยชน์ที่สุดแล้วในมอนฮันทั้งหลาย คุณว่านมุดหรือมันหนี มันมุด แล้วมันไปไหน มันหนีอีกแล้วเยี่ยมไปเลย ผมต้องไปทางนี้ทางเนี้ยไป ทำไมภาคนี้มันยากจังวะผมว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของ Freedom Unite แล้วถ้ามันยากขนาดนี้ <laughs> ก็จะไปเล่น Double Cross ภาคที่ผมสนุกที่สุดตั้งแต่เล่นมอนฮันมา ใช่ <coughs> ไม่ได้อวยเลยแม้นิดเดียว ผมนึกว่ามันเดินเฉยๆเมื่อกี้ สับเสยไปติดชะงักไปเลยทีเดียว สับไป cooling effect หมดไม่สนใจฟันต่อ เฮ้ยคือผมว่าผมต้องถอยก่อนมา ตอนนี้ดาบก็ทื่อแล้ว แล้วก็ cooling effect ก็หมดแล้ว ขอกินแก้ไอ้นี่ก่อน แล้วก็กิน ไม่ใช่กิน รับมีด เอ้ามันไปดักหน้าผมไว้เลย <laughs> ผมยังไม่ได้กินเกมที่ยานเตรียมมาให้เลยนะเนี่ย คิดเอาแล้วกัน เออกินไปนี่หว่า รู้สึกว่ายังไม่ได้กินไม่ใช่เหรอวะ เกมที่ยานเตรียมมาให้ เฮ้ย มันต้องกด X ไม่ใช่กด O <laughs> เออ ใช่ผมกินไปแล้ว มาฟันแรกเลยมา เฮ้ย จะโดดนักหนาว่ามันตีไม่ได้อะท่าเนี่ย ยิ่งหลบดิจิตอลแล้วกินยาโชว์ด้วย ไอ้เยี่ยมมันก็โดนตบอีกรอบ <laughs> ไม่ทัน ไม่หลบทัน นั่นไงอู้แล้วมันกด X ไม่ติดอะไรวะเนี่ยโอ้ เนี่ยเห็นไหมไม่เห็นว่าผมชาร์จปุ๊บมันโดดทันทีเลยอะไรไม่รู้ มันจะแทงแล้วต้องกิ้งหลบรัวๆเผื่อหลบได้ ไม่มันหนี พี่จะเดินวนไปไหนนักหนาเอ้ยไม่ไหวแล้ว ไอ้นี่น่ารำคาญว่ะ <laughs> มันไปนอนปะเนี่ยไม่น่าใช่ ตับโอ้โหทีเดียวแตกเลยเฮียโคตรแรงเป็นไงครับเป็นไงโคตรแรงเลยเฮีย เยี่ยมเลยไปกดกินยาไปเนี่ย ครับแลกเนื้อกัน โอเคเรียกอะไรโอเค แล้วก็โอเคน่าแลกหมดแล้วแหละ โอ้โหได้โคตรน้อยเลย แล้วก็โอ้โหหมดอะไรทำแล้วตอนนี้ <laughs> 1 2 3 ตุ่ม ไป quest clear แล้วก็เป็นฉากที่เรากำลังจะ ฟันดาบลงพอดีเป๊ะๆเก็บของกันเงินผมมีแค่30,000กว่าเองแล้ววะ โอเคเดี๋ยวผมค่อยไปเล่นภาค Double Cross แล้วกัน แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของมอนฮันภาคเนี้ยแล้วผมก็น่าจะไปเล่นโปเกมอนแล้วก็กลับไปเล่น Double Cross ใช่ ผมบอกเลยว่า Double Cross เนี่ยท่านผู้ชมต้องชอบแน่ๆเลยเพราะมันสนุกมากๆไม่ได้อวยเลยแม้แต่นิดเดียวครับใช่ ผมไม่ได้อวยเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ถามว่าภาคที่ผมยังจะเล่นต่อไหมก็น่าจะได้เล่นต่อแหละ ผมอาจจะไปเล่น quest ในบ้านจนกว่าผมจะเบื่อ Double Cross แล้วค่อยกลับมาเล่นภาคนี้แล้วก็มาเล่น quest นอกบ้านให้ท่านผู้ชมดูใช่ แล้วผมก็อาจจะเป็นภาค Portable Third เพราะตอนนี้ภาค Portable Third เลยผมเล่นเท่า save เก่าของผมแล้วอาจจะเลยไปด้วยซ้ำว่าผมเล่น quest ในบ้านอย่างเดียวนะครับสำหรับภาค Portable Third น่ะ ใช่ผมเล่นกับเพื่อนเนี่ยเล่นกับ God of Monster นั่นแหละนะที่ผมพูดไปแล้วในคลิปก่อนๆ แล้วก็ผมก็ได้ไปเล่นกับเขาด้วยในบางคลิปแต่ผมยังไม่ได้ไปเล่นเขายังไม่เล่นกับผมเลยในสักคลิปเดียวนะเพราะว่า เวลาว่างของพวกเราค่อนข้างจะไม่ตรงกันนะเขาก็ ใช่ เวลาว่างของพวกเราก็ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่เลยอาจจะไม่ได้ลงคลิป ด้วยกันเท่าไหร่และเวลาว่างผมก็ยิ่งไม่ค่อยมีอีกคลิปของผมเลยยิ่งไม่ค่อยได้ลงอีกโอเค งั้นเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวผมก็กลับมาลงคลิปใหม่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับ part นี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับนะ บ๊ายบาย